โทษทีครับ เล่น Roblox มัน lag อะเดคอมไม่ไหวอะ
จะรู้ว่าเล่น Roblox แล้วแหละ
<laughs>
ไปซื้อมาตัดไม้น้อง
แป๊บนึง กำลังไป
พี่พัดพี่
ครับผม
อยู่บ้านอย่านิ่งดูดายพี่
พี่กำลัง เปิด stream ใหม่แป๊บนึงนะโค
อ๋อ stream หลุดเหรอ
มันไปทั้งเครื่องเลยดิ
เป็นไรพี่
ไม่รู้เหมือนกัน มันชอบแบบ
สายไฟเปล่า
ค้างอะ อาการ คอมค้าง
ค้าง ได้เต็ม
ได้เหลือ เช็คละ
ได้สี่
ได้สี่เหลือ
เหลืออะไร
เช็คให้
ถ้าแดงไม่เอานะ
ไม่แดงครับแน่นอนการันตี ได้สี่ เหลืออีก65 กิก
ไปดู ขยะไฟล์ขยะ
เพิ่งเคลียร์เปอร์เซ็นต์ temp ออก ใดๆนี่เอง แบบยังหาจุดที่มัน นึกไม่ออกว่ามัน เสียอะไร โอเค มาละ นี่วิเวอร์ walk alone อุ้ยจะตายจะตายจะ ไม่ทำอะไรกินอย่างเดียวหิวอย่างเดียว ขออนุญาตเลยครับ โต๊ดเข้าไปหนึ่ง <coughs> ขาดอะไรนะพี่ชาย
ไหม
ขาดไม้ ต้องมีขวานแดงมา ขวานนี้แบบ ไม่ลอยมา
ก็ตัดได้
ไม่ซื้อทำอะไร
ตัดไม้
มาพี่ช่วย พี่มีถุง15เองไหม
ผมก็15
25
ไม่ได้ออกจากบ้านเลยพี่ชาย
<coughs> ปั๊ม ปันปันปัน อุ้ย แล้วเด็ก กลับมาช่ำ นี่วิวเวอ
โต
ร์
ล่าหมี
วอล์กอารุน เฮ้ย
และ
อะไรกัน
อะไรนกเหรอ่ะ
นกฮุกนกฮุก
ปัญญาอ่อน
มันจะมุดมาได้เหรออดอมันติดรวมไหม
ไม่ติด
เอาหรอ ดูคนละค่ายนี่วะ เชื่อใจเชื่อใจ
ถามไอ้เสื้อพี่ผมก็เล่นอย่างนี้แหละ
อืม
อืม แต่แม่งบางทีแม่งก็โดดข้ามมานะ
อืม ไม้ไปย่อยเลยไม่ต้องเอาไปใส่ไฟละ
รับเรื่อง อันนี้เราสามารถเช็คในแมปได้ใช่ไหมว่า เรายังไม่ไปเอาอะไรมาบ้าง
กดตัวเอง
ได้ครับ
แล้วทำไมแมปมันเปิดนิดเดียวเองแสดงว่าเรายังไม่เปิดแมปอะไรเลย
เป็นเพราะเราหรือเปล่า
ถูกต้อง
พี่หรือเปล่าที่ยังไม่เปิดอะ
เอาเหรอมันชวนตัว
ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ
อะไรจังหวะนี้ วันนี้
อะไร
จ้วงในจ้วง โบ๊ะ
พี่ไปจ้วงหมีหรือจ้วงไข่วะนะ
กระซิบทำไมก่อนประเด็นอะ
งานไม่เดิน ตกปลาก่อน อันดับแรก
อะไรของเขาวะ
อุ้ย ออดิชั่น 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 เฮ้ย สวย กุ้งแดงวะ แล้วกุ้งตึงจัด
ชีวิตว่างจัดเป็นนักตกปลาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่างแต่ว่าจังหวะแบบ มันมีเวลาแบบ
ตัวเองให้
หายใจหายคอ เฮ้ย
ไม่แหละพี่
ไอซื้อตัดไว้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปไล่เก็บ ว่ากระเป๋าพี่มันเล็กเกินไป
ผมไล่ตัดอยู่สองต้นผมก็ไม่เห็นพี่มานะ
พี่มาละ
<laughs> มาในวันที่สายไป
กินจุ้ง กุ้งจิ้ง เอาวะ โอ้โหขวานพิกากไอ้ซื้อก็เห็น มันทำอะไรได้บ้างชีวิตมันน้อยในวะ
เก็บไม้
อะไรครับกัปตัน
เดี๋ยวนี้เขาสั่งแล้วนะ เขาปีกกล้าขาแข็งแล้วนะ
<coughs> พี่ก็เป็นกันแบบคนงานนะธรรมดาจะไปพูดกับ
ว่าเขาไม่ได้
CEO เจ้าของโรงเลื่อยไม้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ว่า
โบบายมันเปลี่ยนไปแล้วพี่ชาย
นี่
แย่โร่
โทษทีพี่พอดีผมรอหลอมน้องเยอะไปหน่อย
เชี่ย แต่ไอซื้อคนที่พี่รู้จักวะ อันนี้คือเสียไอวะจากเสียดอก็จะมีเสียไอแล้ววะ
โดนพี่หมีเลย
ตัวไรตัวไร สู้ๆทุกคน พี่ทำหน้าที่จนตัวตาย Let's go
อย่าตายก็พอ
พี่จะเก็บไม้ โอ้โหไม่มีคำนั้นวะ
โอ้โหมีถังน้ำมันพี่จะเอากี่วันพี่บอกผมที
ปื้อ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 
ปกติตั้ง 300นะ
ถังน้ำมันเอาต้องเอาไปปั่นไหมหรือว่าใส่ได้เลย
ไม่พี่แล้วพี่จะใส่ทำไมมันเต็มอยู่
ใส่เลย
อ๋อยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ ก็เทขยันไปนะ ฮบ
โอ้โหสองถังไอ้เหี้ย
ขวานดีขวานดีขวานสับสับสับ
พี่บาสครึ่งรอดพี่บาสเลือดแดง
สับ
เรียบร้อยพี่กูหลับ
ไหนบอกไม่มีคำนั้นนะ
ใครจะรู้ว่ามันปืนยิงข้างหลังได้ขอโทษที
โอ้โหเราก็ยิงข้างหลังได้พี่
โอ้โหหน้าหันหน้าไปทางนู้นแล้วยิงข้างหลังนี่นะ
นี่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 
อืมได้
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนถ้าเป็นวิธีนี้อรอถามนะถ้าเป็นวิธีนี้แล้วพี่ได้วันไหม
<laughs> อ่า ได้
พี่ happy นะ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมก็
ตอนเรียนไม่มีบทเนี่ยตอนจบเนี่ยคือแบบเอิดรูแปงเห็นปะ <coughs> นี่แหละจีวะ
ผมก็
เฮ้ยทำไมมันมีล้ออยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ได้ก่อแดงแล้วอ่ะ
พี่เห็นล้อ เด้งๆอยู่ข้างใน ยางสอง
ใครเอาไปใส่อ่ะ
จะรู้เหรอ
<laughs> ยางครับ ถือว่าหมึกแล้วไปเหนียวเหมือนกัน
ยังยาว
จนตุ้ยตุ้ยเลย
ตัวเองหรือเปล่าเขียวตุ้ยตุ้ยอยู่ตอนนี้
โอ้โหไม่ใช่ครับ
ทำไมไม่เห็นเจอเกาะแดงเหมือน กล่องแดงเหมือนคนอื่นเลยวะ
จริงพี่ก็อยากเจอคอแดงเหมือน My name is Brian
ไอเกมล่าสุดที่ผมเล่นอ่ะ ผมเจอลูกซองแต่วันที่30อ่ะ
โอ้ อันนี้เราไปบุกไปบุกหมายถึงว่าเราไปบุกไอ้ดันเหมืองเพชรหรือยังไอ้ลูกเพชรอะ
ยัง
คนเดียวก็ไหว
<coughs>
จริงๆนะพี่
พี่เล่นอยู่3 วันอะ3 วันเกมนะ
ไม่เป็นไรพี่
อ้าว
พอดีเอ็มสติงเจอร์กับบันดอลมันต่างกัน
ของมัน one shot อะดิไอ้นี่มันได้แต่คา98อะใครจะเล่นได้ปะ
โอ้โหพี่ก็แปดแม่งอะไรกว่าเอเลี่ยนดิ
อืม
<laughs>
ไอ้ซื้อมาตัดไม้
เออเหรอโทษพอดีตามล่าของ
ปุ๊บโอ้โหพังว่ะ
แม่งขวานกูก็สนิมเกิดกลางหนึ่งกูต้องมานั่งตัดเองเนี่ย
โทษโทษโทษ
ไอ้ซื้อตัดไว้พี่รออยู่แบบถ้ามีไม้ตกพื้นพี่วิ่งวิ่งเก็บอะคือแบบ
มีตอนนี้มี
กำลังไปครับ คือแบบได้กินแต่ไกลคือแบบพี่จมูกไวกับไม้โคตร
กินอะไรพี่
กินไม้ไงเดี๋ยวแบบ
ปวกหรือเปล่า
ไม้หรือปวก
อันนี้พี่เป็นปวกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเขาเรียกว่าพนักงานดีเด่นนะ <coughs> My name is ไหนอะ โยนเข้าบ้านไป นี่โยนข้ามกำแพงโยนข้ามกำแพง วู้ฮู้ เอาดอพี่โยนข้ามกำแพงมาแล้ว หนูแบบ automatic นะไอ้ซึ่งโอ้โห
มันลงกองไฟพี่
พี่จะตายปะฟ้าผ่า
คนบาปมันไม่ไปสาบานอะไรใครไว้
ไม่เคยสาบานครับ
พี่อะใครโตอะสาบานอะไรไว้
เออว่ะ
เออ
เก่งว่ะ ขอ ไอซื้อนะไอซื้อนะอันนี้รอบนี้นะ เฮ้ยใครกินเลยครับ
ชานม
<coughs> โอริโอปั่นปะ
โกโก้
โอ้โหพลาดนะไม่ใช่ไอซื้อที่พี่รู้จักเลยคนนี้
ก็ร้านชานมอ่ะมันจะมีโอริโอปั่นให้ผมไหมพี่
มันไม่มีหรอปกติมันอยู่ด้วยกันไหมครับคาเฟ่
เดี๋ยวแล้วสตูมไปไหนหมดวะ
มีคนอยู่ห้าคนมันก็ต้องกินต้องใช้เปล่า
พี่ไม่มีในตัวพี่ขอบอกแค่นี้แหละ พี่กินแต่ผักพืชผลไม้แค่นั้นนะ
สตูมมันก็ทำมาจากผักพืชผลไม้นะ
ไม่ใช่อ่ะมีกินองุ่นเป็นอาหารเนี่ยคือแบบ น่าจะเป็นพวงองุ่นแล้วเนี่ยแบบ
ใช่เหรอ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นไปกินพิงเกิลนะ
กินขึ้นโอ้ยไม่ใช่ไม่นับจริง โอ้ IC
โอ้โห
ฝรั่งไง
ครับ IC ครับอย่า OC ครับโทษที
ไอ400อ่ะ
เออ IC 100ครับ
แล้วเจอตีน้อยจบได้เลย
<coughs> My name is Brian
<laughs>
โทษทีโทษทีน้องๆหนูๆด้วยครับ อันนี้แล้วมันจะเอาออกมายังไงอ่ะ
เคยพี่พัดดู มันจะมีเหลี่ยมเล็กๆอะเห็นช่องเล็กๆไง เห็น
ไหนๆขอดูก่อน เหลี่ยมร้อย
อืม
นี่แล้วเราก็เก็บ
ใช่
มันดึงออกไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ต้องกด E ดิกด E ดิกด E เอานิ้วเมาส์ชี้กด E
โอเค
แล้วก็ถือกด backspace โยนเข้าชั้นโต๊ะแค่นี้
คือ backspace อ๋อโอเค จาก
เอ้ยกูจะตัดไม้อี
หมายซื้อพี่ป้องกันพี่ส่องไฟไอซื้อตัดไม้ไปดิ let's go
ตัดแล้วเหลือคนเก็บดิ
กำลังเก็บครับกรุณาทิ้งถุง25นาทีขอถุง50หน่อยเกมนี้มีปะ
ไม่มี
ถือ2มือเลยมา พร้อม
พัดเก็บถุงวะ
เรียกว่า
พัดนักเก็บกวาด
<coughs>
ทางนี้ทางนี้ปีจ้ายทางนี้
step โอ้
พี่พัดกินข้าวไม่เผื่อแผ่น้องอะน้องจะตายเนี่ย
โหพี่กินเบอร์รี่ยังไงพี่ไม่กินสตูนะ
แล้วทำไมพี่ไม่กินพี่กินเจอ่ะ
ใช่
แล้วทำไมพี่ถึงกินเจอ่ะ
เพราะว่าพี่อดได้แต่น้องๆห้ามอดเก็ตปะ My name is Brian ไม่ได้ดูดีขึ้นเลย ชีวิตวะ <coughs>
โอ้โหไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่คนแรกของจะมา มันดูยังไง
ทุกตอนเช้าไม่รู้
อ๋อมันไม่ได้มีวันแบบตายตัวใช่ไหมสุ่มนะ
ไม่ไม่ได้นับเหมือนกันพี่มาก็ค่อยแหลกไม่มาก็ไม่แหลก
อ๋อ
แล้วพี่เอาต้นอ่อนมาบดเพื่อ
เออมัน จังหวะคัดแยกมันยาก หรืออารมณ์รวมไปก่อน
แล้วไม่เอากลับคืนด้วยนะ
เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะพี่กลับมาก็ไม่เคยเห็นว่ามันมีเลย
ก็ผมนี่แหละเอามาปลูก
<laughs> นี่แหละระบบคัดแยก
ไม่ง่าย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวงานไม้พี่เก็บงานสร้างออเดอร์เลย น้อง